พี่อัดนะอ่ะสวัสดีเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่อัจฉริยะสวัสดีค่ะ
ครับ ดีครับ
อ่าพี่อัจฉริยะสวัสดีนะจ๊ะ
ครับพี่สวัสดีครับพี่พี่ปองครับ
อ่า เออพี่อัดพี่ปองจะถามหน่อยเนี่ย เรื่องกรณีอ่า The iCON Group เนี่ยจ้ะเอ่อ ล่าสุดนี่บอสพอลเขาให้ลบคลิปเสียงนักการเมืองนะอ่า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับ คือคือผมอ่ะไม่สนใจหรอกไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะมันเด็กๆเราวันนี้มาที่สคบเนี่ยเพื่อจะมา
มันเด็กๆเหรอ
ยื่นเรื่องต่อเลขาธิการคณะกรรมการสคบนะกับพวกเนี่ย ขอให้มีการเพิกถอนใบอนุญาตตลาดขายตรงของ The iCON Group ภายในสี่แปดชั่วโมง
อืม
เนื่องจากว่าเราพบแล้วว่าเขามีความผิดตามมาตรา สิบเก้า นะครับ
อืม
เนี่ยมาตรา สิบเก้า คือมีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเลขาสคบเนี่ยซึ่งอยู่มาตั้งแต่ปี หกสาม มาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทราบแล้วเพิกเฉยละเลย ผมให้เวลาแค่สี่แปดหก
อืม
ถ้าคุณไม่เพิกถอนใบอนุญาตตลาดขายตรงของ The iCON Group เนี่ยผมก็จะดำเนินคดีกับเลขาสคบกับพวก แล้วก็ขอให้ให้รัฐมนตรีน้ำนะครับท่านจิรพรสิทธิภัยเนี่ย
ค่ะ
ย้ายออกจากสคบภายใน สี่แปด ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เพราะเรียกว่าณขณะนี้มันเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง แล้วก็สคบเองเนี่ยก็มีการรับเซ่นไหว้นะครับมีทั้งหมดสี่หน่วยงานที่มีการรับเซ่นไหว้นะ
สี่หน่วยงานที่รับเซ่นไหว้
มี ดี เอส ไอ นะครับ นะไม่ใช่ปัจจุบันนะต้องบอกก่อนไม่ใช่ปัจจุบัน
ค่ะ
เอาเฉพาะปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มี ดี เอส ไอ มีปคบ มีสคบ นะครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งสทนะครับนะ
สท
มีมีการ อ่ารับเซ่นไหว้จากจาก
The iCON
นี่แหละ บท อ่านะครับทำให้พวกนี้ถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้แต่สิ่งสำคัญคือ การยึดปริญญาตลาดขายตรงเนี่ยของ The iCON เนี่ยมันจะเป็นการขุดรากถอนโคนทันทีเพราะถ้าเขาไม่มีอนุญาตขายตลาดขายตรงเนี่ยเขาจะทำกิจการต่อไม่ได้ละ
อืม
นะ คนไปแจ้งความก็ว่าไปแต่สำหรับผมผมมาทำเรื่องการยึดใบอนุญาตตลาดขายตรงของ The iCON Group จากสคบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการยื่นตอนบ่ายโมง ถ้าเลขาสคบไม่ทำนะครับภายในสี่แปดชั่วโมง ผมจะดำเนินคดีกับเลขาสคบซึ่งเราเว้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วนะครับกับปอ
อืม
ตรงที่ชื่อประทีปนะครับซึ่งมีคลิปอยู่แล้วว่าเป็นเด็กของ The iCON Group นะครับนะ
อ๋อพี่มีคลิปด้วยเหรอ
มีครับมีครับมีครับ
เป็นเป็นคลิปอะไรจ๊ะ
เป็นคลิปที่อ่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคุยกับพอบอกว่า แต่งตั้งรองประทีปครับเป็นเป็น นะเป็นรองเลขาสคบ
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนในสมัยที่ออกญาติเนี่ย รองประทีปเนี่ยจะเป็นผู้ในการ ตลาดแบบตรง
อ๋อคลิปที่นักการเมืองบอกว่าจะแต่งตั้งประทีป
ใช่ครับ
อืมเห็นวันนี้นี่พอบอกว่าให้ลบคลิปทั้งหมดออกไม่นั้นเขาจะดำเนินการทางกฎหมายเพราะว่ามันเป็นข้อมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงก็เราแต่เขาอ่ะเราไม่สนใจเราสนใจคือยึดใบอนุญาตเขาอย่างเดียว
อ่า
เพราะหัวใจสำคัญของของกระบวนการเหล่านี้ถ้าเรายึดใบอนุญาตเขาเขาทำต่อไม่ได้เขาก็ต้องปิดกิจการและผู้เสียหายจะแห่ออกมาเอง
ค่ะ
เพราะขณะนี้เนี่ยเขาเป็นสมาชิกหกแสนคน นะครับมาแจ้งความยังไม่ถึงพันคนเลยมันนิดหน่อยเองเพราะเขายังเชื่อมั่นในตัวใบอนุญาตไง
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ยังเชื่อมั่นในใบอนุญาต เพราะว่ามันเป็นระบบเครือข่ายในการทำธุรกิจไม่ได้เป็นการเน้นขายสินค้าแต่เป็นการเน้นเน้นเรื่องของการหาเครือข่ายสมาชิกอะ
ไม่ค่ะพี่อาจคืออยากรู้ว่าทำไมสมาสมาชิกเนี่ยตั้งหกแสนคนแต่คนออกมาแจ้งความร้องทุกข์ไม่ถึงพันอ่ะเป็นพันเองอ่ะ
ก็เขายังเขาเขาลักษณะคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มันในระยะเวลาเกือบห้าปีถูกไหมบางคนก็ไม่ได้เก็บสลิปบางคนก็ไม่ได้เก็บหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ที่สำคัญคือ บางคนเนี่ยก็ร่วมกระทำความผิด คือคือแม่ทีมเนี่ยจะมีสองสายสายหนึ่งสายสีดำกับสายสีขาว สายสีขาวก็คือชาวบ้านบริสุทธิ์ทั่วไปนี่แหละ นะตกเป็นเหยื่อก่อนแล้วทีนี้ก็ถูกถูก เกลี้ยกล่อมว่าให้ไปหาสมาชิกดาวไลน์ใต้ล่างของของชาวบ้านที่บริสุทธิ์เนี่ย ถ้าคุณหาได้สิบคนเนี่ย
อืม
คุณก็ได้ได้เงินค่า dealer คืนสองแสนห้า
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างรายหนึ่งให้ดูแล้วกันอย่างรายแรกเนี่ยนะ เขาสมัครสมาชิก dealer สองแสนห้า เขาจะได้ส่วนลดห้าหมื่นนะครับแล้วก็เขาจะได้สินค้ามาขายเนี่ยถ้าขายหมดนะขายได้ห้าหมื่นบาท ถ้าเขาต้องลงทุนแสนห้า
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเขาไม่ทำต่อเนี่ยเขาเขาก็คือเสียเงินฟรีๆแสนห้า
แสนห้า
กับของที่ได้ได้
สร้างเครือข่ายสร้างเครือข่าย
ได้ได้ ได้